สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวอรุณอมรินทร์ค่ะ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 เริ่มต้นเดือนใหม่
โอ้โห
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเอ๊ะอันนี้มันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีแล้วนะ
โอ้โห ไตรมาสสุดท้าย ใช่แล้วค่ะ เตรียมตัวเลยรับปีใหม่เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียว อ้าว ปีใหม่อีกแล้ว
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมเวลาผ่านไปไวเหลือเกินนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเช้าวันนี้ใครอยากจะร่วมสนับสนุนพี่ๆทหารแนวหน้าพร้อมกับช็อปชิมของอร่อยๆสนุกไปด้วยไปร่วมงานนี้ได้เลยครับ ชวนไปกันงานนี้เลยนะครับ 3-5 กันยายนนี้วันนี้วันที่ 1 เนาะนับต่อไปอีก
ค่ะ
3 วันถึงวันงานแล้วนะครับเชิญร่วมงาน A Route by Thai Group ชวนช็อปสนุกชิมของอร่อยพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนพี่ๆทหารแนวหน้าครับโดยบริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงาน A Route by Thai Group ช็อปอาหารอร่อยและสินค้าคุณภาพจากร้านค้าและพันธมิตรทางธุรกิจหลากหลายแบรนด์เลยพร้อมรวมใจแบ่งปันส่งแรงใจให้ทหารชายแดนระหว่างวันที่ 3-5 กันยายน 2568 นะครับงานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้ายาวไปจนถึงบ่าย 3 โมงตรงณอาคารไทยกรุ๊ปสำนักงานใหญ่ถนนสีลมโอ้ยเดินทางสะดวกครับคุณผู้ชมภายในงานเนี่ย
มีรถไฟฟ้า
พบกับอาหารแล้วก็สินค้าหลากหลายทั้งผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์สินค้าธรรมชาติแล้วก็ของอุปโภคบริโภคจากร้านค้าและพันธมิตรทางธุรกิจและเครือข่ายร้านค้า SME นะครับนอกจากได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพภายในงานแล้วยังได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งแรงใจให้กับพี่ๆทหารกล้าของไทยโดยรายได้จากการจัดงานนะครับจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกรมทหารราบที่ 6 เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนแล้วก็ปกป้องผืนแผ่นดินไทยต่อไปนะครับโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้อยู่กลางเมืองเลยนะ
ค่ะ
ไปช็อปสนุกชิมอร่อยแล้วส่วนหนึ่งก็ยังได้ช่วยเหลือพี่ๆทหารแนวหน้าด้วยโอ้โหไปงานนี้งานเดียวนี่เรียกได้ว่าได้ประโยชน์หลายต่อเลยทีเดียวนะ
ใช่ ค่ะ
อยากแวะไปเลยอะ
พลาดไม่ได้เลยนะ
เตรียมตัวเลยเพราะว่าของที่เป็นแบบงานคราฟต์งานที่เป็นงานท้องถิ่นจะมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวที่งานนี้ 3-5 กันยายนนะครับส่วนคืนนี้หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว 4 ทุ่มครึ่งอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนี่เลยคลุกวงในถามตรงถามจริงกับ2ผู้ดำเนินรายการมืออาชีพพี่หมูพัชรสามพินพาและคุณอิทธิพันธ์บัวทองนะครับข่าวที่น่าสนใจทุกมิติจะถูกหยิบยกมาและแขกรับเชิญในคืนนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบิ๊กเต่า
โอ้ นี่
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็คุณอรนิตสุขบาลนะครับผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตภาครัฐ 2 สำนักงานปปท.สิ่งที่จะคุยกันคืนนี้ก็คือเบื้องลึกตำรวจสอบสวนกลางและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเสือทลายห้างครั้งใหญ่ทิศอลงกตนั่นเองโอ้โห
โอ้โฮ เป็นประเด็นดังนะ
มหากาพย์เลยนะ
ค่ะ
รับชมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับคลุกวงในถามตรงถามจริงคืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวย้ำอีกทีตรงนี้ว่า รับชมได้ผ่านทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เท่านั้นครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะรันวงการสงฆ์
top form มาก
มาดูกันได้นะคะทุกประเด็นทุกซอกทุกมุมที่เราอยากรู้ค่ะก็พลาดไม่ได้กับรายการดีๆแบบนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้โห1วันเนี่ยหลายพันเรื่อง1ปียิ่งแล้วใหญ่ค่ะไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยอยู่ในบ้านก็อันตรายค่ะเหมือนกับคุณยายท่านนี้อายุ81ปีอยู่ในบ้านแท้ๆอยู่ๆมีใครก็ไม่รู้ลูกหลานก็ไม่ใช่ปีนเข้ามาหวังจะข่มขืนยายค่ะ ที่จะคิดถึงประเทศไทยบ้านเราเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนหรือว่าทางภาคอีสานก็กำลังประสบกับอุทกภัยเช่นเดียวกันค่ะคาจิงกิก็เพิ่งผ่านไปหนองฟ้าก็ตามมาติดๆพอถึงช่วงฤดูกาลพายุเข้ามาตามนัดแต่คนบางคนค่ะไปก่อเรื่องไว้พอจะนัดไก่เกลี่ยละทีเนี้ยไม่มาค่ะ
เอา
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ชีวิต SME ไม่ง่าย ต้องสู้ แต่ถ้ามีใครอยู่เคียงข้างเสมอ เข้าใจ หนุนหลังช่วยยามลำบาก
เรียบร้อยแล้วครับ
กว่า 25 ปี สสว เคียงข้าง SME ไทย สร้างรายได้ ขยายโอกาส เสริมแกร่ง สสว
ใหม่กระต่ายบินโททรลมีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิ ใจ เป็นฮีโร่ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ชวนมาขายของ สินค้าแม่ลูกของใช้และอีกเพียบ ขายดีขายสนุกกันทั้งหอ ร้านค้าเตรียมรับทรัพย์ วันที่ 2-5 ตุลาคมนี้ไบเทคบางนา จองเลย 085-661-4629
Glow up, glow more. ใหม่ Nivea Luminous Skin Glow Serum ด้วยไทอามิดอล สาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจากนีเวีย ช่วยลดเลือนจุดดำฝังลึก ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเติมความชุ่มชื้น รู้สึกผิวดู glow ใสขึ้น 3 มิติ Nivea is for skin
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเอียวเล้งและคาตัง
หวาน
หอม
เพิ่มหมู2เท่า และขนาดใหม่2ก้อน6บาท
เปิดจองบูธแฟร์ใหญ่ประจำปีบาลสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่จัดเต็มครบทุกโซนบนพื้นที่ใหญ่สุดจองบูธด่วนบาลสวนแฟร์ Living Festival วันที่ 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี จองบูธ 0901978310
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง 48 ชั่วโมง ด้วย Rejoice 3 in 1
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
5:57 นาทีค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปติดตามกันต่อกับเรื่องราวของชูศักดิ์สาว LGBTQ ที่ไปเหยียดสาวมุสลิมนะคะแหมล่าสุดเนี่ยได้ยินมาแว่วๆว่าเขาเทนัดเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องนี้กันแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยวันนี้วันที่1
ครับ
กันยายนก็ถือว่ายังพอมีเวลานะคุณผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายวันนี้เชื่อว่าหลายคนก็เตรียมตัวเป็นเศรษฐีกันนะคะพระร่วงเนี่ยเราเคยได้ยินแล้วงูร่วงล่ะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ
กี่ตัวแล้วลูก
มันอยู่ข้างบนด้วย อยู่ข้างบน
อะไรบนลูก
อ๋อ
อะไรข้างบน
หนึ่ง
อ๋อนี่
ยังไง
สี่ห้า
ตกใจหมดนึกว่าอะไรบน
โอ
จะให้กู้ภัยมาดิ
โอ้ยน่าเอ็นดูจังเลย
ลูกงูเขียว
งูเขียวปากจิ้งจกนะ
ใช่แล้วเป็นงูเขียวปากจิ้งจก
<laughs> จริงๆน้องเขากลัวคนนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาเป็นน้องงูแบบรักสงบ
ใช่แล้วเด็กๆเนี่ยไปล้อมรถชี้นับเลย1 ตัว 2ตัว 3 ตัวเบ็ดเสร็จแล้วเด็กๆบอก7
เออเดี๋ยวผมประสานให้
ตัวแต่พอจับจริงๆที่ไหนได้9 ตัวคุณผู้ชม
โอ้โห การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กันยายนบ่ายโมง50 นาทีเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง34นั่นเองครับ
พลาดไม่ได้นะคะมารุ้นไปพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้ขยับไปกันต่อที่จังหวัดชลบุรีนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่โอ้ยหัวจะปวดเลยไอตอนรักกันก็นับว่าเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ถึงขั้นว่าเรียกกันว่าลูกพี่ลูกน้องเลยนะคุณผู้ชมแต่พอเล่าเข้าปากลูกพี่ก็ลูกพี่เถอะค่ะมันหวงที่อะทำยังไงได้คนเป็นรุ่นน้องก็เลยคว้ามีดสปาร์ต้าฟันหัวลูกพี่เวอะเลยค่ะ
ครับ คือน้องเขาไม่มีที่อยู่
คุณจะรักผมนี่การันตีด้วยรางวัลข้างหน้านี้ค่ะ
ครับ นี่เลย
ชวนคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันก่อนเลยนะครับครั้งนี้เป็นหนุ่มขับเรือเขามีปัญหากันฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นเล็กอีกฝั่งหนึ่งเป็นรุ่นใหญ่กว่าแล้วมีความแค้นต่อกันนะครับฝั่งที่เป็นรุ่นเล็กเนี่ยเอาสีนะสาดใส่เขียวไปทั้งตัวเลยหลังจากนั้นคว้าแฉลงแทงเข้าไปหูเกือบขาดเลยครับ
ค่ะ
เป็นฮักเลย
ในคุกมันเป็นยังไงหลังจากนี้ก็น่าจะได้รู้รสชาติแล้วล่ะครับ
ใช่นะถามเหมือนต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะไม่ต้องเตรียมค่ะหลังจากนี้รู้เรื่องแน่นอนนะคะไปกันต่อค่ะจากในน้ำขึ้นมาบนบกบนถนนก็มีแก๊งโจที่ทำให้ชาวบ้านปวดหัวเหมือนกันแก๊งวัยรุ่นเด็กแว้นค่ะเบิ้ลรถก็ว่าปวดหัวแล้วหนำซ้ำยังมีพฤติกรรมที่ปั่นป่วนก่อกวนชาวบ้านด้วยการปาประทัดอัดอู่ซ่อมรถกระจกแตกหลายบานเลยค่ะ
ของหัวดง ปาระเบิดใส่กันแล้ว